ปิ้งปลากินเที่ยงครับบัน โอ้ย ปิ้งปลา โอ้ยคงมีอยู่ทั้งๆ
ขึ้นมาก็ต้องเอาถังน้ำแข็งลงมาพร้อม
นอกไปเลย ปิ้งปลาครับ นี่เรา กินข้าวปลาแซ่บครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่งเถอะ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยหัวหน้าเอาเนี่ยมาจากเบียงด้วยหันเอามาเบียงกันเบียงกัน
ดินให้อ้ายเนี่ยยอดเอ้ย
สี่ห้าเบ เออ
ฝ่าฝ่าทำไม่ได้เด้ จันจ้อเขา
มาหอแน่เด้อ
อุ้ยปลาสลิด แม่ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
หาซื้อเราต้มยังไม่ไปต้ม โอ้สั่งเราเมืองเรื่องเข้ามาสงกรานต์อยู่เอาจะเป็นดอนเรื่องว่าจะขึ้นเมื่อไรบ่เราก็ว่า เราเราเพื่อนแต่ว่าน้ำ ฮะ
มาเด้อพี่น้องครับบานนี้ กินข้าวเที่ยงครับ
หัวหน้า หาวแห้งนะหาได้เสาพวด นั่งถ่ายอยู่หน้างานมันโดนกูได้
เฮียเฮียเจ้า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 เด้อ
นี่ดีนี่ดี
หัวหน้ากบกระโทษ
บ่ได้เอาอีกคนได้อันเนี่ย
มาให้เลย
อันนี้เจ้าไอ้ล่ะ
ใส่บ่ได้
เจ้าเจ้าอยู่ไส
เบียกมาว่าเที่ยวมาเจ้าเพิ่นก็ฟาวครับ เข้ามาที่ตีสี่
ไส
ตำเลียศอก
เพิ่นว่า
นี่
นี่จำเรียสอง
ตำเลียศอกอยู่ วัดป่า
เปิดได้ยศจริงๆ
ห้อยไผ่
นะสิ บ่ายสองบ่ายสองเนี่ย
กลับมากลับมามื้อนั้นมาล่ำเมียอีกสองขวดมื่นลมในห้องน้ำใครบ่ตาย
เกือบเป็นตาย
หามเอานี่ออก
สิพิง
เอาขึ้น
สิพิงผนังอะนะแล้วก็สิโยกขาซ้ายขึ้นมานะ
จับปลาผุนที่
งานงานนี่เหรอ
จับปลาไปหา
นี่เหรอ
ลุงร่องเอ้า
บ่ถึงผนังจักเทื่อลม
คำอยู่
ทำกินเลยเด้อ
นะครับมากินข้าวนำกันครับบัด ที่เด็ดเด้อนี่หกสี่เอียว
ห่วยมาว่าเนี่ย
ที่เด็ดนะ
ไอ้เจียวอยู่ว่าก็มี
ไม่ยศ
นี่ตำหงนี่แหละ
ใครก็ได้ครับบ่ว่ามันสิพูด
บูเป็นอยู่บ่เจียว
อยู่บ่ได้เด้อตาเด้อ
เอาเลยเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แล้วเขาจะเบรกหนึงก็พ่อสิไปดัน ดินต่อ